สวัสดีค่ะทุกคนอาจุงป้าเองนะคะวันนี้นะคะใครที่รักน้องหมานี่ห้ามพลาดเลยนะเพราะว่าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยเกี่ยวกับการเลี้ยงหมาที่ประเทศออสเตรเลียค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้นะั้นราคาหมาที่นี่สูงมากขึ้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในช่วงล็อกดาวน์แล้วทุกคนต้องอยู่แต่บ้านใช่ไหมก็เกิดความเหงาขึ้นมาค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออิชันนะคะอยากจะมีหมาสักตัวมาเลี้ยงไว้ที่บ้านค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าศักยภาพหรือความสามารถของอิชันเนี่ยจะเลี้ยงหมาได้ไหมเพราะฉะนั้นเรา เราจะไปหาข้อมูลกันค่ะซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกับน้องคนนึงผ่านทางซูมนะคะเพราะว่าเราสองคนอยู่คนละรัฐนะคะเพราะฉะนั้นไปเจอกับน้องเขาได้เลยจ้าอ้าวมาแล้วควรจะได้เจอกันสวัสดีค่ะเพื่อนหลานก่อนที่เราจะพูดถึงเลี้ยงหมาเราขอชมหมาเราก่อนชืสวมาดีค่ะบ Do you want to know? มาดีได้ยังไงบาปบุญตอนแรกยากเอาหมาที่บ้านที่เมืองไทยมาเลี้ยงใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไปเช็คบริษัทที่ขนย้ายหมาเลยนั่งคิดสองแสนต่อตัวต้องเอาไปกักตัวที่ประเทศที่สามก่อนที่จะเราเข้าออสเตรเลียรประมาณสามสิบวัน <c oughs> ก็คืออันานก็ต้องจ่ายค่าโรงแรมหมานะ <c oughs> แล้วก็เอามากักตัวที่เมลเบิร์นอีก10วันก่อนที่แบบเราจะมารับตัวหมาเราได้อะ อยู่เมืองไทยไปแล้วกันก็เลยเริ่มเล็งหาหมาที่นี่แต่ด้วยความที่อยู่อพาร์ตเมนต์ก็แบบมันมีตหมายใหญ่ก็เอามาไม่ได้จะเอาหมาเล็กพันอันไหนดีแล้วก็ทําการรีเสิร์ชก็จนมาจบที่คาบาลียตัวนี้น่ารักเหมาะกับแกมากเลยอะบาปบุญทั้งนั้น ถ้าจะซื้อหมาใช่ไหมเราก็จะเช็คบีเดอร์ที่อยู่ในคว<ม>ีนส์แลนด์อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดมันข้ามรัฐอะ่ะมันก็จะมีค่าส่งสมมุติเราเสิร์ชหมาพันนี้มันจะมีเว็บไซต์ชื่อ Docs o n ออนไลน์เปิดดูว่าแบบเชื่อถือได้อะไรเงี้ยแบบบิสิเตอร์กับรัฐอะไรเงี้ย any way แล้วทีนี้เราก็ติดต่อบ,บีเดอร์บรีเดอร์ก็แบบหมาก็ไม่ข้อสะทีก็ไม่ทองซะทีจนไปเจอนางในกัมทรีค่าตัวนางน,นี้สามารถซื้อกระเป๋าชาแนลได้ไมหลวี่น <4, 000. S 2> ะสี่พันราคาในตลาดตอนเนี้ยประมาณเท่านั้นแหละแค่ตัวผ นะตู้นะต้นเรียก็คืออาจจะขึ้นไปอีกออนี่ก็ได้ราคาสั่งตลาดมาหน่อยนึงแล้วแกต้องทําเอกสารอะไรยุ่งยากปะถ้าเกิดขายตามเว็บตามอะไรก็จะเป็นแพ็กเกจว่ามีอาหารมีเซอร์ติฟิเคตอะไรแบบพ่อแม่ตรวจโรควัคซีนบ้าบอใดๆสละทีน่น้องเนี่ยที่เราได้อ่ะมันอยู่อีกคาวซิลหนึ่งเพราะฉะนั้นก็าต้องทําเรื่องรีจิสเตอร์ข้ามคาวซิลมามันข้อดีตรงที่ว่านางมีไมโครชิปเพราะฉะนั้น ทุกอย่างที่อยู่วิซิสเตอร์ออนไลน์ไปอ่ะมันก็จะไปอัปเดตในไมโครชิพของน้องเมือทุกตัวที่ซื้อมาที่เนี่ยจากเบดเตอร์อ่ะก็จะมีการฝังไมโครชิพแล้วก็ฉีดวัคซีนประมาณเข็มหรือ2เข็มแรกบางเจ้าอาจจะใจดีหน่อยอาจจะทําประกันมาให้สักหอาทิตย์เขาก็จะส่งแท็กมาให้ของน้องก็เป็นดีเทลนางก็คือที่อยู่เราใดๆเรามาหายนะก็จะ ตามจากอันนี้ถ้าหมาเราไปกัดใครก็จะตามจากอันนี้เช่นกันอน,นี้อันนี้ที่เราบอกที่ว่าข้ามเขาซิ่วมาก็คืออันนี้เขาเรียกว่า breeder reassignment form ออก็คือเจ้าของเดิมก็คือเป็น breeder ใช่ไหมออแล้วเขาก็ใส่ดีเทลเขาแล้วเราอะ่ะก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นดีเทลเราตรงนี้ถ้าแจ้งว่าหมาตัวเนี้ยจากที่เคยอยู่ภาคเหนือตอนนี้นะมาตอเงี้เขานีนเขาไนยื่นแปลงเนี้ย อืมอืมอืมได้นองมาแล้วก็ซื้ออุปรกรณ์ให้น้องอันนี้คือห้องของนางเป็นวินโดว์วิวเป็นวิวที่ดีสุดของห้อง t <c oughs> ท t a l เริ่มต้นเหรอห้าหกร้อยอยู่ที่นอนก็แบบ้มยความดัดจริตอะไรก็ไม่รู้เขาว่าดีก็ซื้อมาก็เออกืบ200บอบสองร้อยบาทความรับผิชอบต้องทำอะไรบ้างต้องต้องเทรนน้องให้ดีให้น้องเป็นหมาเป็นสุภาพชนน้องจะไม่สามารถไปไหนได้เลยเพราะว่าหมาตัวอื่นแล้วคนเจ้าของคนอื่นก็จะเกลียดนางก็คือสมมติเราอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมอย่างแรกก็คือ เราจะต้องดูว่าที่ที่เราอยู่อ่ะเขาให้เยังสัตว์ได้ไหมหมาที่นี่ต้องมีสายจูงตลอดเวลานะคะบางที่เราสามารถปล่อยวิ่งนังเดินได้ถ้าเกิดเป็นที่ที่แบบเป็นที่ปิดอย่างหมาเด็กอ่ะเขาให้อายุเดือนเท่ากับห้านาทีนี้หกเดือนยีนาทีสามสิบนาทีไม่รู้อ่ะแต่ปกติก็ปล่อยวิ่งเป็นชั่วโมงแหละสมมติว่าหมา หมาเราอือแล้วเราไม่เก็บอะไรเงี้ยแล้วคนมาเจอไม่มีดนะคุณไม่ได้มีใครมาแบบโอ้โหมาปรับเงินแต่มันเหมือนเป็นความรับผิดชอบมากกว่าแล้วก็ไม่ใหญ่ใครมาว่าหมาที่นี่ค่ะถ้าเลี้ยงหมาแมวนะควรจะดีเซ็กคือการทำหมัน <laughs> ถ้าเกิดสมมติว่าปล่อยให้หมาเราท้องมันจะเป็นเหมือนแบบไม่มีใครต้องการอ่ะมันจะเขียนว่า unwanted puppy ยอะไรเงี้ย unwanted litter <laughs> เหมือนมีลูกมาแล้วแล้วแบบพ่อแม่อาจจะแบบเหมือนไม่แข็งแรงอาจจะมีโรคประจําตัวใดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดมันส่งต่อถึงลูกแล้วมันทาให้มีปัญหาสุขภาพตามมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างมาดีอะบริเดอร์อะให้เอกสารของพ่อแม่มาเลยนะตรวจโรคเทสอันนี้มาแล้วแบบเหมือนโรคที่เกิดจากสายพันธุ์นางก็เช็คมาหมดว่าแบบไม่มีสรุปก็คือถ้าใครที่คิดอยากเป็นหมาก็คืออย่างแรกต้องมีเงินก่อนต้องมีเงินก่อนโอเคกูคงไม่ได้เรียงแล้วล่ะตอนนี้ อีกอย่างหนึ่งเราสามารถไปอดอปหมามาเลี้ยงได้ซึ่งก็จะถูกกว่าแต่นั้นก็จะเป็นหมาใหญ่หมาใหญ่หมาโตแต่ราคาจะถูกมากประมาณแบบไม่ถึงพันก็มีเอาเป็นว่าเอาหมาฉีดวัคซีนอ่ะแพงกว่าที่ฉันเอาไปฉีดไอ้วัคซีนให้เด็กนะฉันจ่ายค่าวัคซีนยี่สิบเหรียญนะหมาฉันฟาดไปร้อยก็เหรียญนะเข็มเดียวเหมือนกันนี่เว้ยไปละหมาต้องวิ่งแล้ว็คุณแค่นี้แค่นี้คุณแค่นี้นะบาย ขอบคุณน้องเจนนะคะน้องสาวที่น่ารักของอาจุงป้าเองรวมถึงน้องมาดีด้วยนะนี่ค่ะไอจี IG ของน้องมาดีติดตามได้เลยนะทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลบางส่วนนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลี้ยงหมาสักตัวหนึ่งที่ประเทศออสเตรเลียค่ะวันนี้อาจุงป้าต้องลาไปก่อนแล้วนะอย่าลืมค่ะทุกคนกดกระดิ่งให้อีป้านะคะรวมถึงกด subscribe กดไลค์ให้ป้าด้วยนะเพื่อไปกำลังใจในการทําคลิปต่อๆไปด้วยจ้ะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนแนละ้วสวัสดีค่ะ